สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Youpikker พี่เอกลับมาพบทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้มีคำถามเข้ามาค่ะว่าพี่เอคะหนูหาสินค้าไม่เจอจะทำอย่างไรดี โอ้ว้าว อยากจะบอกก่อนว่าปัญหานี้จะหมดไปนะจ๊ะ Youpikker ทั้งหลาย นั่นก็คือทาง Youpik นะคะ เขาได้มีช่องของการ search ในการหาสินค้าที่คุณต้องการนั่นเอง วันนี้เราต้องการสินค้าอะไร เราหาได้เลย เช่น เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงที่แอปพลิเคชัน Youpik อะค่ะ เราจะเห็นว่ามีคำว่า Youpik พร้อมโลโก้ แล้วบอกว่าหาแล้วเจอเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วให้เราพิมพ์เลยค่ะว่าเราต้องการสินค้าอะไร พี่เอต้องการซื้อหน้ากากอนามัย แล้วพี่เอกดปุ่ม search คุณดูหน้ากากอนามัย มีคำว่าอนามัยเข้ามา ไม่ใช่เห็นไหม AI มันเริ่มเพี้ยนแล้ว ฉะนั้นเราต้องบอกว่าหน้ากากหน้ากากหน้ากากกด search ว้าว เราจะเห็นว่าหน้ากากที่ว่ามันเป็นแบบนี้อีกแล้ว มันใช่ไหม ไม่ใช่อีกแล้ว หน้ากากที่ว่าคุณจะเห็นว่าหน้ากากอันแรกนะคะ มันก็คือเป็นอะไรคะ เป็นตัวที่ล่อของตัวสิวเซียนนั่นเอง ตัวที่2มันเป็นหน้ากากนะคะ เป็นการ์ตูนแฟชั่นสำหรับเด็กนะคะ เราไปต่อนะคะ ถ้าพี่เอใส่คำว่า แมส ว้าว คุณดูนะคะ มีอีกแล้วอย่างนี้ คำถามคืออยากจะบอกทุกคนค่ะว่าหน้ากาก อนามัยที่มีขายนะคะ หมดเกลี้ยงกิ๊บค่ะ ภายในวันเดียวของ Youpik ฉะนั้นมันไม่มีเห็นไหม วันนี้หลายคนถามคำถามว่าพี่เอคะหนูหาสินค้าแล้วหนูหาไม่เจอ ก็เพราะว่ามันหมดไงคะคุณน้อง นี่เราเข้าใจกันแล้วนะ มันหมดจ้า มันหมดจ้า ฉะนั้นเราไปต่อเลย เราจะไปหาสินค้าอะไรดี อย่างเช่น เพต้องการหาสินค้าที่เป็นอาหารเสริม เพก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าอาหารเสริม อาหารเสริมกดค้นหา เห็นไหมคะ มีอาหารเสริมเพียบเลยให้กับเรานะคะ นี่มีอาหารเสริมเพียบเลย เห็นไหมคะ เยอะมากหลายรายการ มีสินค้าตัวหนึ่งน่าสนใจมากๆ ตัวนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ สินค้าตัวนี้นะ เป็นสินค้าที่คอลลาเจนขายดีอันดับหนึ่งในประเทศนะคะ แต่พี่เอมาดูตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันดีกว่า นี่เรามาดูวิดีโอนะคะ นี่คืออาหารเสริมคอลลาเจนตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ เราสามารถเอาคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของผิวขาวใสกระจ่างขาวใสนะคะ ถ้าใครก็ตามนะ เคยเจอพี่เอในอดีตดีกว่าในอดีต ทุกคนจะรู้เลยว่า ดำหมองคล้ำหรืออะไรก็ตามตอนนี้นะคะพี่เอซื้อตัวคอลลาเจนนี้แหละมาชงกับน้ำมาชงกับเครื่องดื่มของเราจะทานตอนเช้าหรือตอนเย็นจะทานวันละจริงๆเนี่ยวันละ1ช้อนได้เลยนะคะหรือเราจะทานวันละ2ช้อนเช้าเย็นก็ได้ระหว่างวันได้เลยนะคะมันจะช่วยอะไรเราบ้างจะช่วยเราในเรื่องของผิวพรรณความกระจ่างขาวใสเราจะเห็นตัววิดีโอนะคะ Youpik ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือบางรายการเนี่ยจะมีวิดีโอคอนเทนต์นะคะให้กับเราได้เลยเราสามารถทำการ capture ส่วนของวิดีโอตรงนี้ได้นะคะเช่นเพยกตัวอย่างนะทุกคนจะเห็นตัวของวิดีโออะค่ะมันจะมีลูกศรตรงนี้ค่ะอยู่ใช่ไหมเรากดไปตรงที่ลูกศรสีแดงตรงนี้ค่ะกดปุ๊บมันก็จะทำการดาวน์โหลดเห็นไหมคะวิดีโอถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วก็จะดาวน์โหลดวิดีโอตัวนี้ไว้ให้กับเราในข้อมูลในมือถือของเราได้เลยเวลาเราเอาไปโพสต์อะค่ะเราสามารถโพสต์เป็นวิดีโอคอนเทนต์ในตัวสินค้าได้เลยนะแล้วเราก็แค่เพียง capture ในส่วนของข้อความตรงนั้นได้อะค่ะเนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะคะหรือเราอยากจะดูรูปนะคะก็จะสามารถเลื่อนรูปได้เลยนะคะตรงนี้เขามีการจัดโปรโมชั่นสินค้าแท้นะคะจากเจ้าของแบรนด์เลยตัวคอลลาเจนตัวนี้จะช่วยในเรื่องผิวขาวใสใครๆก็กินได้นะคะแล้วก็วันนี้เราทานได้1ช้อนก่อนนอนได้เลยหรือเราจะทาน2ช้อนนะคะสูตรเร่งรัด2ช้อนได้เลยนะคะเขาก็จะมีช้อนตวงช่วยเรื่องอะไรบ้างช่วยผิวเนียนเด้งชะลอริ้วรอยแก่ก่อนวัยบำรุงเล็บนะคะเล็บมือของเราเนี่ยแล้วก็ช่วยให้ผิวดูเปล่งปลั่งสดใสนั่นเองนั้นสำหรับสาวๆนะคะสาวๆคนไหนที่ชอบผิวขาวใสก็มาดูตัวของคอลลาเจนนะคะได้เลยเป็นเพียวคอลลาเจนนะคะเข้ามาดูได้คราวนี้เห็นไหมเพกดและอาหารเสริมเพไปแล้วเพอยากซื้ออะไรอีกนะอ้าวมันเด้งมาที่อุปกรณ์นะคะได้เลยพี่เอมาตรงนี้นะคะกด search ตรงนี้แล้วพี่เอพิมพ์คำว่าอีกเช่นพี่อยากซื้อลิปสติกพี่เอก็ใส่คำว่าลิปเลย ลิปสติก นะคะเราใส่คำว่าลิปสติกแล้วเรากดค้นหาเห็นไหมคะมันก็จะมีหมวดหมู่ลิปสติกให้กับเราเยอะแยะมากมายทุกยี่ห้อได้เลยนะคะเนี่ยมีทุกยี่ห้อแล้วเราจะเห็นการเปรียบเทียบราคาเกิดขึ้นนะคะยี่ห้อนี้อยู่ที่2บาทตัวนี้อยู่3บาทตัวนี้อยู่99บาทได้ cashback คืนนะนี่คือการได้ cashback คืนพี่เอให้ทุกคนดูนะคะนี่เห็นไหมคะว่าลิปสติกตัวนี้ราคาอยู่ที่39บาทเราจะได้เงินคืนอยู่ที่2บาท91สตางค์อย่างนี้เป็นต้นและรายการนี้ย้ำแล้วนะคะอย่าลืมนะว่าถ้ามันขึ้นแถบสีฟ้าแบบนี้มันคือการส่งมาจากต่างประเทศนะคะเพแนะนำว่าให้เราซื้อสินค้าที่ส่งภายในประเทศนั่นเองเราสามารถดูในส่วนลิปสติกได้เลยชอบแบบไหนชอบสีไหนชอบยี่ห้ออะไรพี่ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็นลิปสติกของ L'Oreal นะคะ นี่ L'Oreal ก็จะมีสินค้าในการจัดรายการนะคะ จากราคาปกติ 299 บาท ตัว L'Oreal ตัวนี้จะเหลือแค่เพียง 209 บาทเท่านั้นเอง แล้วคุณเห็นไหม ค่าจัดส่งฟรี แล้วจัดส่ง ภายในประเทศนะคะ เราจะได้สินค้าเพียง 1-2 วันเท่านั้นเอง ถ้าเราซื้อวันนี้สินค้าก็จะได้พรุ่งนี้ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเราซื้อวันนี้ สินค้าก็จะได้อีก 2 วันนะคะ ก็นับจากวันนี้ไปก็คือ 2 วันก็คือวันมะรืนนั่นเอง คุณก็จะได้รับสินค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ที่แน่ๆนะคะ ถ้าเราซื้อลิปสติกจาก L'Oreal ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะ เราจะได้รับเงินคืนอีก 23 บาทค่ะ ซื้อเองได้รับส่วนลดแล้วไม่พอ เราจะได้รับตัวในส่วนของ cashback ด้วย 23 บาท 42 สตางค์ แต่ถ้าเกิดเราแชร์ไปแล้วมีเพื่อนของเราซื้อนะจ๊ะ เราก็จะได้ 23 บาท 42 สตางค์นั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปุ่มตัวนี้นะคะ search ง่ายๆ พิมพ์คำค้นทุกอย่างได้เลย เป็นได้ทั้งภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันอยู่ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะ นี่คำค้นตรงนี้ง่าย ๆนะคะ นี่อยู่ตรงหัวนะคะคำค้นตรงนี้อยู่ที่ตรงใกล้กับ Youpik นะคะโลโก้ Youpik อยู่ตรงบนสุดของแอปพลิเคชันนะคะ หาแล้วเจอเลยง่ายๆ ด้วยคำค้นในการ search หาสินค้าจากแอป Youpik ค่ะ วันนี้หากใครสนใจนะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาร่วมกันจอยการเป็นครอบครัว Youpikker ด้วยกันนะคะ ทุกคนสามารถโหลดแอปพลิเคชันของ Youpik ได้เลย แล้วใส่รหัสคำเชิญ 14614 นะคะ ให้พี่เอเป็น mentor เป็นคนคอยดูแลคุณในการสร้างรายได้ จากที่บ้านของคุณผ่านแอปพลิเคชันมือถือเครื่องเดียวนะคะ วันนี้เข้ามาเรียนรู้กันได้นะคะ ผ่านช่องทางต่างๆ ของพี่เอที่มีให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์ช่องทาง Facebook หรือแม้แต่การเรียนเวิร์กช็อปทุกๆ วันอังคารนะคะ หากใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านช่องทางของ Facebook Inbox หรือแม้แต่ช่องทางของ YouTube ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ครอบครัว Youpik ค่ะ